เอาละฮะแน่นอน The Fame The Musical ถามจริงๆจะจะน้องเออจะจะเรื่องนี้มันเป็นอะไรยังไงที่มาที่ไป
คือเรื่องนี้เนี่ยจริงๆมันเริ่มจากการที่มันเป็นเอ่อซีรีส์ก่อนเนาะมันเป็น
อืมอืม
อ่า
ซีรีส์ที่โด่งดังมาก
อืม
ครับ
แล้วก็จนโด่งดังจนกระทั่งมาสร้างเป็นเอ่อภาพยนตร์
ครับ
อืม
ครับ
แล้วก็โด่งดังมากจนเอ่อมีคนมาทำเป็นละครเพลง
The Musical
ใช
musical ในหลายป่ระเทศอย่างที่พี่ผู้ดอมบอกไปว่ายี่สิบห้า
อืม
ประเทศแต่คราวนี้เป็นพากย์ไทย
อืม
ใช่
มันเปลี่ยนแปลงหรือว่ามีการเอ่อเพิ่มเติมอะไรเข้ามาไหมหลังจากที่แบบว่าเป็น original แบบนั้นน่ะหรือว่าต่างประเทศเขาทำกันมาแล้วเราเติมอะไรเข้าไปไหมฮะเพื่อความเป็นไทยหรือว่าอะไรมากขึ้นกว่าเดิมไหมฮะ
ก็ในตัวบทจริงๆก็คือแปลแปลมาตามแบบตามนั้นเลย
แต่ตามเนื้อเรื่อง
อ่า
ใช่เพราะว่า
ใช่
ครับ
เพราะว่าเราต้องให้เราเป็นการซื้อลิขสิทธิ์
license จาก
อื
มาค่ะ
นู่นมา
ใช่เพราะฉะนั้นเวลาในเอ่อส่วนของการทำเนี่ยคือเราแปลเสร็จปุ๊บเราต้องส่งกลับไปให้ทางนั้นเพื่อให้เขาตรวจให้เขา
ม อืม
อืม
พิสูจก่อนแล้วก็ส่งกลับมาเราถึงอนุญาตให้เราทำได้
แต่ละคนนี่เป็นละครเวทีเรื่องแรกในชีวิตกันเลยป่ะจ๊ะ
อืม
เออ ของแท็บเป็นเรื่องแรกค่ะแต่กับสองคนนี้คือ
เรื่องแรกเลย มิวสิคเคยเล่นอะไรมาก่อนแล้วลูก
เคยเล่นกัน
มิวเล่นตั้งแต่เรื่องแรกเลยคือโจโจ้ซังครับ
อ๋อโจโจ้
อ๋
โจโจ้ซังครับ
สั่งโจโจ้สั่งนะโจโจ้สั่งเออ
อโจโจ้สั่ง ครูทันครู
ครับ
โจใช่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 
ทัน
ใช่แล้ว
โจโจ้สั่งนะสมัยก่อนเนาะ
ครับ ครับผมแล้วก็เรื่องต่อไปจะเล่นกับแจนแหละครับน้ำ
ครูทันทำ
อืม
ใสใจจริง
น้ำใสใจจริง
อืม
เล่นไปยังจ๊ะ
เล่นไป
เล่น
เล่น
แล้วครับ
ไปเมื่อ
ไปแล้วนะเล่นไปแล้วอืมน้ำใสใจจริง
ครับแล้วครับ แล้วก็ของมิวจะมีกว่าจะรักกันได้อีกเรื่องหนึ่งสุนทราภรณ์ The Musical
อ๋อตอนนั้นพี่ก็ไปดูไอ้บอยเล่นเออคุณบอยคุณบอยอืม
ใช่ใช่ครับ ครับครับคุณบอยคุณบอย
นะคุณบอยคุณบอยเล่นด้วยนะฮะแต่ละคนที่ถามจริงว่ามีการเตรียมตัวเขาบอกว่าคนที่เล่นละครเวทีมันจะต้องทุ่มเท
ยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ
สุดๆขอขอขอถามแท็บบี้ก่อนได้ไหมฮะเพราะว่าแท็บบี้เป็นครั้งแรกเลย
ทุ่มเทไปเป็นยังไงกันบ้างจ๊ะ อืม
ใช่ค่ะ
ครั้งแรกที่ได้สัมผัส feeling ในการที่เราจะต้องแบบ
มันยากจากการร้องเพลงปกติยังไงบ้างลูก
เวทีอย่างเงี้ย
ยากมากค่ะ เพราะว่าเอ่ออย่างเรื่อง acting อะค่ะมันเป็นเรื่องใหม่สำหรับแท็บเลยใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
แล้วการ acting เนี่ย คือเวลาที่เราร้องเพลงปกติเนี่ย เราก็คิดแค่ว่าโอเคเราจะร้องให้ถูกต้องตามโน้ตตามเนื้อ
อืม
อ่า
แต่การร้องแบบ musical อะค่ะมันมันต้องมีความหมายทุกคำท่าเต้นทุกท่ามันต้องมี
ครับ อืมอืม
อืม
เหตุผลในการแบบที่เราจะทำท่าอะไรออก
อืม
ที่มาที่ไป
ไปใช่ค่ะ ซึ่งมันช่วยมากกับอาชีพของแท็บหลังจากนี้คือเวลาร้องเพลงออกไปทำงานเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่ามีความหมายมากขึ้น
อืม อื
อ๋อ
ในการร้องเพลง
ม
เหนื่อยไหมฮะเวลาซ้อมคือละครเวทีคุณผู้ชมอยากจะบอกก่อนว่ามันมีการวอร์มก่อนมี
อืม
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็โหเยอะมากเหนื่อยไหมฮะรู้สึกท้อไหมเวลาไปซ้อม
ซ้อมกี่เดือนแล้วลูก
โหประมาณหลายเดือนสองสามเดือน
สองเดือน
สาม
ได้
กว่าเกือบ
เดือนแล้วโอ้
มานะ
สามเดือนแล้วครับ
ตายพวกหนู
ค่ะ
สามเดือนนะ
ใช่ค่ะ
ทุ่มเทนะฮะคุณผู้ชมครับ
ทุ่มเท
ใช่ค่ะ
โอ้โห
ช่วงช่วงนี้ก็เริ่มทุกวันแล้ว
เริ่ม
เริ่มทุก
<laughs> ตอนนี้
ทุกวันแล้ว
วัน
เข้าไปทุกวันแล้ว
แต่ก่อนตอนแรกๆเนี่ยก็จะมีเวิร์กช็อปครับจะเป็นเวิร์ก
อืม
อ่า
ช็อปอะไรเงี้ยปรับพื้นฐานแบบเกี่ยวกับเรื่องมาอ่านบทมาอะไรเงี้ยครับ
ครับ
อืม
แล้วพอสักพักหนึ่งตอนนี้คือจะเริ่มเริ่มในส่วนของเนื้อเรื่องแล้ว
อืม อ่า
เนื้อเรื่องหลักแล้วเป็น
อืม
อ่า
ฉากๆไปอะไรเงี้ยครับผม
ใช่เหรอจ๊ะ
ค่ะ
เป็นไงบ้างซ้อม
ก็ก็ซ้อมก็ตอนนี้ก็เริ่มทุกวันแล้วค่ะแล้วก็ทุกเอ่อทุกวันไม่พอ
อืม
แต่ละวันนี่ยังมีแบบ run through ด้วยถ้าเกิดสมมติวันไหนที่นักแสดงเข้ามาเยอะๆครบๆอะไรเงี้ยก็เหนื่อย
อืม นั่นแหละ นั่นแหละ เวลามันจบปุ๊บจะคิดถึงมัน
โอ้แน่นอน
เนาะ
ใช่ใช่
จริงๆจบ
อยู่กันสามเดือนนะฮะสามเดือนแล้วแบบเจอกันทีกี่ชั่วโมงฮะวันหนึ่งซ้อมกี่ชั่วโมง
โอ้โหตั้งแต่
โหแล้วแต่เลยครับ
แล้วแต่ค่ะ
มากสุดที่เราเคยโดนเนี่ยที่ผ่านมา
ไอ้มิวสิกเคยเล่นคอนเสิร์ตฉันใช่ป่ะไอ้ทำ เอ เอฟ ตอนนั้นเล่นป่ะ
ไปส่งไป
อืมไม่ไม่ได้เล่นครับ
ไม่ได้เล่นเนาะอืม
ไม่ได้เล่น
กี่ชั่วโมงครับประมาณ
ที่หนักสุดที่เคยโดนคือบ่ายสองถึงเที่ยงคืนค่ะ
บ่ายสองถึงเที่ยงคืน
อ่า
อ่ะ
แล้ว
นะฮะ
ถามจริงคำถามนี้เสน่ห์ของละครเวทีอยู่ตรงไหน
สิบชั่วโมง
ครับ
โอ้โห เสน่ห์ของละครเวที
เรื่องนี้อ่ะเรื่องนี้ Fame The Musical เลยเสน่ห์คืออะไร
โอ้เรื่องนี้เลยดีกว่า
เรื่อง Fame the Musical
เอ่อ เรื่องนี้คือจริงๆแล้วมันค่อนข้างใกล้ตัวพวกเรา
อืม
ใช่ค่ะ
คือเป็นพวกเราก็เป็นเป็นนักล่าฝันเหมือนกันใช่ครับมีความฝันที่อยากจะเป็นนักร้องอะไรเงี้ยก็เลยมาสมัคร
อืม
เอ เอฟ อ่ะแต่เรื่องนี้ก็คือเหมือนกับว่าเป็นพวกอ่าเป็นนักเรียนที่มีความฝันแล้วมาเข้าอยู่ในอ่ามหาวิทยาลัยดนตรีเนี่ยเดียวกันแล้วก็มาเจอกันบางคนก็คืออย่างมิวเนี่ยเข้ามาเรียนทรัมเป็ตใช่ไหมครับ
อืม
เข้ามาปุ๊บเนี่ย คนพบว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเราชอบเล่นกีตาร์เพลงร็อก
อืม
อะไรเงี้ยเราก็แหกกฎอะไรเงี้ยไม่ยอมทำตามที่ครูบอกอะไรเงี้ย
อันนี้คือในเรื่อง
ครับในเรื่องเลยครับ
ก็คือจะเป็นรสชาติที่เหมือนกับว่ามีดราม่ามีแบบว่าทุ่มเท
ใช่ครับ ใช่
ใช่หลาย
มี
และอย่าง
รสชาติมาก
สนุก
ครับ
ใช่ค่ะ
อืม
อย่างอย่างตัวคาเมนเนี่ยคือเขาก็แบบเข้ามาด้วยความมั่นใจอะไรเงี้ย
ค่ะ
แล้วเขาก็จะไปแบบ
อืมอืม
แบบอยากไปเมืองนอกอะไรเงี้ยเพื่อไปแบบอ่าพัฒนาตัวของเขาอะไรเงี้ย
อืมอยากจะเป็นดาราอะไรอย่างเงี้
ครับ อยากเป็นดารา
ครับผม
ยค่ะใช่เป็นดาวเด่น
ในเรื่อง
ตามฝัน
ในเรื่องนะ
ได้ร่วมมือกับมืออาชีพคุณมณีนุชอย่างนี้
อืม
อ่า
นะฮะคุณบดินทร์คุณพนุเดชวัฒนสุชาติอย่างนี้
พานุเดชนะฮะ ครับ
เรียกได้ว่าเออพิธีอย่างนี้ที่แบบว่าโตแม่แม่ประเทศรู้สึกยังไงบ้าง
อืมจริงๆนี่เป็นเกียรติเนาะแต่ว่าจริงๆอย่างแจนเนี้ยแจนได้ร่วมงานกับเอ่อครูน้ำมนต์แล้วก็ครูอ้วน
อืม อืมอืม
มาแล้วเอ่อตอนแม่นาคแม่นาค The Musical
อืม
ก็อันอันนั้นก็ประทับใจอันนี้ก็ยิ่งประทับใจและที่สำคัญเนี่ยคือเวลาเรามาซ้อมด้วยกันเนี้ยเอ่อพวกอาจารย์ทั้งหลายอะค่ะเหมือนเป็นครูเราจริงๆอะ
อืมอืมอืม
เออเหมือนเป็นครูสอนเราจริงๆคือไม่ไม่เราเราสามารถปรึกษาท่านได้ทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องร้องเรื่องการแสดงแล้วก็ทุกอย่าง
อืม ก็เรียกได้
รู้สึกแบบ
คืออินไปเลย
ว่ากันไป
ใช่เออ
ทีเดียว
จริง
ใช่
ใช่ค่ะ
รู้สึกว่าอินไปเลยทีเดียวนะฮะอ่ะทีนี้
จริง อ่า อ่าแล้วครับให้ฝากดีกว่าฮะกับกับภาพยนตร์เออไม่ใช่ภาพยนตร์เรื่องเออมิวสิค
อะไร ฝากฮะ ครับ
อ่า
ละคร
ใกล้ใกล้
musical ครับ
เวที
ใกล้ใกล้
ละครเวที
สักใกล้ๆกันยาแล้วเดี๋ยวมากันอีกทีไหมรีบมากันทำพี่งงงกลัวคนจำได้เหรอลูก
ละครเวที <laughs> ละครเวทีครับ
เพื่อ
Fame The Musical ฝากหน่อยว่า
ได้ครับ
คือจะสามารถจองบัตรได้ที่ไหนยังไงแล้วก็จะมีการแสดงจริงๆเมื่อไหร่ที่ไหนฮะ
อืมก็ค่ะเรื่อง Fame the Musical นะคะเอ่อเราจะแสดงกันที่โรงละคร M Theater นะคะวันที่
อืม
เก้าสิบสิบเอ็ด
เก้า ครับ
สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดแล้วก็
เอาใกล้แล้วนะ
ใกล้แล้วครับ
ยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้าค่ะ
อ๋อ
ใช่
เก้าสิบ สิบเอ็ด
สิบหกสิบเจ็ดสิบแปด
สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด
แล้วก็ยี่สิบ
เอ็มเธียเตอร์อยู่ตรงไหน
เพชรบุรีพี่
เพชรบุรีครับ
เพชรบุรีใช่ไหมก็คือโรง
ค่ะ
ครับ
ละครกรุงเทพเก่า
ใช่
น่านั่นแหละ
ใช่
ครับผม
ใช่ไหมอืม
นั่นแหละ
ครับผม
ใช่ค่ะ ถ้าใครสนใจก็เข้าไปดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บานาน่าบุ๊กกิ้ง ดอท คอม นะคะ
ค่ะ
จองกันได้จองกันได้นะ
จองกันได้ค่ะอยากให้มาดูกันเยอะๆค่ะ
ใช่
เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยน่าจะเป็นเรื่องที่จุดไฟฝันในตัวคุณนะคะ อย่างที่จุดไฟฝันของวัยรุ่นและคนที่รักในเสียงดนตรีในการแสดงมาแล้วทั่วโลกค่ะ
ครับ อืม
ครับผม
เอาละครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากที่วันนี้มาร่วมกันนะถ้ามีโอกาสจะไปดู
ครับ วันนี้วันนี้เขามีของฝากมาด้วยห้า
ครับ
ครับ
รางวัลนะครับนะฮะกับ Fame The Musical นะครับนี่เป็นเหมือนกับซิงเกิล
ซิงเกิลครับ
นะฮะที่อยู่ในละครเวทีนะฮะส่งมาครับ สี่แปดเจ็ด สี่สี่สี่ ครับคุณผู้ชมครับ
ครับเอาละครับขอบคุณครับทาง True Fantasia ด้วยนะครับที่วันนี้ส่งส่งผู้คุณมากันนะมาโปรโมท
ครับดีบ็อกซ์ด้วยขอบคุณด้วยนะฮะ
นะครับขอบคุณบิดบอสด้วยแล้วก็ยังไงติดตามกันที่ไหนฮะติดต่อที่มานาน่าเลยนะ
ครับผม มานาบุ๊กกิ้ง
banana booking dot com ค่ะ
ดอท คอมครับผม
banana booking dot com นะติดตามกันไปนี่นะครับผลงานพวกเขาล่าสุดขอบคุณที่มาร่วมรายการครับ
ขอบคุณ
ค่ะ
ครับ
ครับ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
ผมนะฮะแท็บบี้มิว
ค่ะสวัสดี
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สิกนะครับแล้วก็น้องแจนด้วยนะครับนะขอบคุณมากครับ
ครับ ครับขอบคุณน้องแมนครับ
ขอบคุณมากครับพี่มดดำครับ
ครับคืนนี้หมดเวลาแล้วครับท่านผู้ชมครับคืนนี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์พวกเราลากันไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ